อันนี้ด้วย
ใช่ใช่ เนี่ยนะไม่ใช่อันนี้ใช่ไหมย่างชีสเฉยๆ
มัน
เป็นชีส basil อะ
ซอส
อันที่เกดยังคืออันไหนอันนี้หรอเผ็ดเกาหลีปะ
หม่าล่าปะ
ต้องกดปะ
เนี่ยสองอัน
แบบเรียกเราอะ
เกดคือไหนเนี่ย
พี่เกียจกินซอสเกาหลีหรือหม่าล่า
หม่าล่าเฮ้ยขอขอดูขอดูรูป
ทุกคน
อันนี้หม่าล่าหรือเปล่า
คือว่าหนูอะซ้อมเสร็จตั้งแต่สองทุ่มครึ่ง
เกาหลี
มันมันไม่มีเส้นเส้น
แล้วเพื่อนชวนมากิน แล้วหนูก็หิวแล้วหนูก็เลยมากินแล้วก็มาไลฟ์ด้วย
ฉันเอง
อุ้ยเอาวันนี้ก่อน ว่า
หรอ
ปูปู
ใช่
หนูจะรับกดกดเองเพราะหนูกินมาแล้ว
ก็ได้ขอน้ำเปล่าได้ไหม
ใช่ไหน
ขอโทษที่รบกวนอุ้ย
หนูขอโทษนะคะทุกคน
ปูปู
เมนูแนะนำมา
ปูอยู่ไหนอะ
คือเมนูแนะนำ
หนูกดชา
ได้ยินเสียงไหม
ปูปูปูอยู่ไหน
ตอนนี้อยู่กับพี่จริงพี่เกดแล้วก็น้องแชม
เฮ้ยเจอแล้ว หนึ่งใช่ไหมเอาอะไรอีกไหม เอาอะไรอีก
น้องแชมดูให้หน่อยว่าที่สั่งมาครบกันยัง คือจำไม่ได้กลัวมาเยอะเกิน
อ่า พานาคอตต้าได้แล้วชานมไต้หวันได้สองแก้วแล้วกุ้งย่างชีสน่าจะได้แล้วกุ้งเฉยๆน่าจะได้แล้ว
ไม่ใช่ได้แล้ว
กุ้งย่างชีส basil ได้แล้วแซลมอนย่างชีส basil ได้แล้วปลาซาบะย่าง
อันนี้ของ
ได้แล้วกุ้งย่างชีสเกาหลีได้แล้วเทมปุระ ได้แล้วชูโทโร่สองอันได้แล้วแซลมอนคัตพิเศษ แซลมอนคัตพิเศษ
แซลมอนผัดพิเศษ
อืมได้
ได้แล้วใช่ไหมแล้วก็แซลมอนย่างชีสเหมือนเดิมได้แล้วราเมงได้แล้วมีป่นได้แล้ว
อ๋อเหลืออันนี้เนาะ
กุ้งย่างได้แล้วเค้กช็อกโกแลตได้แล้ว homemade พานาคอตต้า
ยัง
ได้แล้ว
อ๋อมีอันหนึ่งไม่หมดของพี่
ได้สองอันแล้วหรือเปล่าเอ๊ะ อ๋อเหรออ๋อพี่ลิงสั่งมาข้างบน แล้วก็แซลมอนย่างชีส ได้แล้วอย่างกุ้งย่างชีส
ได้ยินไหม
แล้วก็ชานมไต้หวันพี่หลิงเพิ่งสั่ง เนโชฟานเซ่หลิงเพิ่งสั่งกุ้งหวานไม่ใช่ ทุกคน
เดี๋ยวไอ้กี่
หนึ่ง เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
แต่มันทันพี่เขาพี่เขาอันนี้ได้อยู่
ทุกคนเก็บไว้ลงจีอีด้วยนะคะ
สายกลาง หมูนิ่มก็เนื้อหนูกินไม่หมด ไม่หมดด้วยอีกไม่กี่ชิ้น
ปูนิ่มทอดอร่อยลองสั่งมากิน เขาปิดแล้ว
ปิดแล้วปะ
เขาปิดสั่งแล้ว
ปิดแล้ว ทานปะเกะ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมอยากกินแต่มันแพงอ่ะเห็นแล้ว แพงอ่ะตั้งร้อยยี่สิบ
จริงเหรอ
อร่อยเหรอ
ลองดูอันทอดดิ
ปูนิ่มอร่อยเหรอ
มันมีที่แนะนำมาแต่ว่ามันแพงอ่ะก็เลยแบบไม่ได้สั่งนี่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 แปดสิบบาทแต่ก็ไม่แพงนะ อยู่ไหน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 
อ๋อไหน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 
ไปไปไปไหนอ่ะ หมดปะ
อันไหนอะมึง
หรือมันต้องเป็นของทอดวะ
อ่ะ เอาเหรอถ้าเล่นเหรอ มันต้องอยู่ในซูชิเปล่า ปูนิ่มเทมปุระเหรอสั่งยังไงอะแต่ต้องถามเขานี่ไงเมนูแนะนำ
เป็นไร
สวัสดีค่ะขออนุญาตเติมน้ำดื่มค่ะ
อ๋อนี่ไง
สามารถกดปุ่มสีเหลืองเรียกพนักงานเติมน้ำได้เลยนะคะ แก้วด้านในเอาเพิ่มไหมคะ ขออนุญาตนะคะ ทานให้อร่อย
กลัวอย่าเพิ่งปิดน้องนาจะกิน
ยังสั่งได้อยู่เหรอ
อ้าว ว้ายปิดแล้ว
อุ้ยปิดพอดีเลย
สั่งไปพอดีอะ
เออ
อิ่มพอดีเลย พี่นา
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ
จะไปทำ
แล้วจะไม่ถ่ายน้องแชมน้องแชมคุยโทรศัพท์
เอาอีกเอาอีกอย่าหยุดอย่าหยุด
ขอบคุณทุกคนเลย
ยอดเลย
โอจานแดงตั้งนานขอชิม กดชาร้อนฟรีให้พี่ที
โอ้ อุ้ยไป Oh my god เอ เอส เอ็ม อาร์ หมดแล้วอ่ะ
ยังไม่มาเลยอ่ะ
ไม่สั่งอะไรไปเพิ่มเปล่าจำไม่ได้ไม่
ขอตะเกียบหน่อย
อุ้ยดูดิดูดิ อะไรอ่ะปลาหมึก แมว อูจานดำเลยเหรอแรง
ทุกคนไม่ต้องส่งเยอะก็ได้นะ เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน เก็บเงิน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  ถ้าส่งเยอะดูปิดไลฟ์
นานานะ
ใครสั่งอันนี้
ผม ผมยังไม่ได้
ค่อนข้างตกใจ ค่อนข้างตกใจนิดนึง
อิ่มแล้วอะ
อิ่มแล้วอ่ะ
ห่อกลับบ้านได้ปะ
นานา แม่บอกเลยอย่ากินข้าวไปดูโทรศัพท์ไปกินข้าวเข้าไปเดี๋ยวนี้
เหลือข้าวอะ
อย่าเพิ่งไม่จะกินทีละอย่างไง
อ๋อ
แต่เลี่ยนเลี่ยนชีสอะ
เลอ เออมันเลี่ยนนะอ้าว อิ่ม
สวัสดีจ้ะ
เขาบอกขอขิงดองหน่อย เอาไปทางกระปุกเลยค่ะ อิ่มแล้วกินน้ำทุกคนลองกินน้ำก่อนจะอิ่ม <laughs> ถ้าไม่อิ่มลองกินน้ำก่อน
เหลือก้อนมันเหลือ
เหมือนมีอีกอะ อะไร
เพลงชาร์จอยู่เลิฟมีเป็นไงบ้างครับที่หนูฟังแล้ว ที่ที่ร้องเป็นเพลงด้วยอะเท่มากเลยอะ ทุกคนอย่าลืมของขวัญหนูนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมดู
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
ชอบดูอ่ะมันดูคืนๆดีอ่ะ
มานี่ไง
อันนั้นกุ้งเอ้ยปูนิ่มโอ้
นี่ไงปูนิ่ม
มันเป็น
ใช่ไหม
ใช่แหละปูขนาดนี้ โอ้เอาเลย
โห มาเป็นตัวเลย
นี่แหละ
อันนี้เขาให้เลย
ใช่
นั่นน่ะ
กุ้งชีสใช่ไหม
ไม่ ทำไมสั่งเยอะจังวะ
ไม่นะ เอาสั่งปลาไปอ่ะเอ้ยกูสั่ง
ไม่ อันนี้
ผมสั่งปลาไปหรือเปล่านะ
มาชิม
ใหญ่มาก
เออร้อนร้อน อืม
ชิมไหมขนม
ขนม
อืม
น่ากินอ่ะ
แต่ตอนนี้ต้องกินของหวาน
หนูไอ้นี่นะ
อร่อยนะ
พิมพ์ละอุ๊ย
อันนั้นเอามันเดินกลับไปได้
ใครมา อะไรนะ
กินยังสวย
อะไรนะ อ๋อ
ปูนิ่มแปดสิบ
ใครอะ ใครอะยอมรับมาเดี๋ยวนี้ ใครอะยอมรับมาเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่หนัง
ไม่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 
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้สั่งไม่ได้สั่งนะ
ไม่ ถ้าเป็นอันนี้ก็เพราะว่า
จะไม่
ผิดปะ
อร่อย
ลองมาดูประวัติดิ
ให้ไปเดี๋ยวนะมันไม่ใช่ซาบะย่างปะ
โอ้แต่ แอบเค็มแอบเค็ม
เออนี่นี่นี่ของเขาอยู่นี่
อร่อยจริงปะเนี่ย
อันนี้ไม่มีใครสั่งนะ
อร่อยแต่ว่าแอบเค็มนิดนึง
ลองบอกเขาไหม
อันเนี้ยผม
เค็มเค็มเค็ม
อะไรปะ
อร่อยแต่เค็ม
อ๋อ เลยเขาไปกินแต่ข้าวไง เออกินเข้าไป
ทีนี้พูดถูกครับ
เราต้องกดกดในนี้ต้องกดในนี้ปะไม่ได้ปะเออเรียกพนักงาน
อยากกินด้วย
วางไหม ใครจะสั่งจานเดียว
เลี้ยงพี่เกดด้วยนะ
ผมมั่นใจแต่ผมไม่สั่งของเขา
พี่เกดต้องเลี้ยงหนู
ตอนแรกตกใจนึกว่าตัวเองกดผิดหรือเปล่าแต่ไม่น่านะ อุ้ยเคยกินที่พี่กินอ่ะ
เป็นไปไม่ได้ที่จะสั่ง
ตอนแรกนึกว่ากดผิดแต่แบบไม่น่าจะหน้ามืดตามัวกดผิดนะ นี่ไงเจ๊สั่งมาแล้วอ้าว
ไม่อร่อยอ่ะ
หนูชิมนิดนึงได้ไหม
นิดเดียวนะ
คุณสว่างโง่
หนูควรไปตอนสามทุ่มสี่สิบห้าดีไหม
ทำไม ดิบนิดนึง
กูร้อน ถึงคิวของหวานยัง
มันสดปะ ใช่ไหม
ยังไม่ถึงเพราะว่า เหลือเยอะอยู่
แต่คิดอยู่ว่ากินกับข้าวยังไง
มารับภารกิจ <laughs> คือหนูจะรับภารกิจแต่ว่ามัน ตั้งแต่ตอนนู้นอะ
เออของ
ไม่ไม่ไม่จริงนะ
อันนี้ของผม
ไม่ ไม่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 
ไม่จริง ไม่ได้
ไม่จริงเหรอ
อ๋อจริงเหรอ
อยู่ของกูเหรอ
ไม่
เฮ้ยของใคร
แล้วกูแดกอะไรไปตะกี้ มามามาแล้วแล้วผมแดกอะไรกันไปนะ แล้วผมกินอะไรไปนะ
เลิกพูด เลิกพูดกินแล้วกินกินอ่ะ
กินเข้าไปกินเข้าไป
ไม่ควรพูดอ่ะ
เงียบเดี๋ยวนี้ เงียบเดี๋ยวนี้ แก้คำนี้บิดคำนั้น แก้คำนั้นบิดคำนี้ เน้นเน้นเน้นอ่ะเน้นเน้นไม่เป็นไรทุกคนไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่โต๊ะข้างๆโต๊ะข้างๆ
ไม่เป็นไรทุกคน ห้องดำคือผมเองเฮ้ย
แก้ไม่ได้ดีขึ้นเลย
เออแก้แล้วไม่ได้ดีขึ้นแบบพอแก้แล้ว ไม่ไม่
ชัดกว่าเดิมอีก
ถึงกันรู้
อ๋อติดอยู่ด้านบน ติดอยู่ด้านบนนี่ไงอ๋อ เชอรี่ติดอยู่ด้านบน พิมพ์ละพาดเพน ทำไมอ่ะแฟนชานไง
แกงบ้าเลยครับ
โจโจพูดเยอะ
โอ้ยเลี่ยนมากเลยอ่ะ
ๆโอ้แล้วสั่งชีสมาทำไม อะไรนี่
เลี่ยนนะเลี่ยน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 
แล้วสั่งชีสเบซิลทำไม
ไม่ฝั่งยัง
เห็นไหมอะไรแล้วน้องหนูกินข้าวไม่ได้เลยเนี่ย เล่นเล่นอย่าอมข้าวแม่บอกอย่าอมข้าว เคี้ยวเข้าไป
แรกๆอร่อยนะหลังๆเริ่มฝืดละ
กินไหมแบ่งแบ่งกัน
ไม่เป็นไร
โอ้โห
ไม่ร่อน
น้องนายอย่าทอด ทอดทิ้งชีส ที่มันเลี่ยนมากเลย มีคน มีคนบางคนสงสัยว่าทำไมแคมเปญหนูไม่เต็ม หนูเข้าใจนะคะว่าเป็นคนนอกด้อม <laughs> แต่ว่าหนู หนูตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้เองค่ะ ไม่ต้องสงสัยแล้วนะคะ
จะใส่
นายไม่อิ่มใช่ไหม
ไม่ กินเลยไม่เป็นไร
ของโปรดแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่กินขนมได้แค่ไม่มั่นใจ ตอนนี้ ไม่คือตอนนี้หนูแบบ เป็นเบาแล้ว
ขอช้อน ขอช้อนหน่อย
เราลองพักดูก่อนเผื่อมันจะกลับมาหิว
ใช่เรากินเร็วเกินไปไง
อยากเป็นหมาของน้องนาต้องทำไงคะ
อุ้ยอะไรอ่ะ อ๋ออยากเป็นหมาของน้องนาเหรอคะ
ถอนให้ฟังหน่อย
เสื้อขาว
จมน้ำหนัก ส่วนน้ำหน้าก่อนค่อยช่วย
เราไม่มีอะไรที่ต้องสั่งแล้วเนาะ
เป็นไงล่ะทอดทิ้งหนู ถ้ามีมาอีกอ่ะ
ตัวใครตัวมัน
เออ
เลิกกันนะซูชิ
เออเลิกกันนะ
เลิกกัน เรากินไม่เท่าไหร่เอง สามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดสี่เท่าไหร่นะ
ไว้เสื้อเลอะ
ยี่สิบแปด
ยี่แปด สองร้อยแปดสิบ
เดี๋ยวสามทุ่มห้าสิบหนูไปแล้วดีกว่า
งั้นน่ะขอตัวไปกินชีสเบซิลแล้วก็กุ้งก่อนเหรอ
เหลือแต่ชีส
มันมันจะขนลุกเลยอ่ะ ใช่
มีใครอยากกินของหวานไหม
ชิมหน่อยสิ
นี่อยากกินกล้วย
เห็นพี่นา <coughs> เห็นพี่นาแล้วลืมคนเก่า
เราบางทีเรากินแต่อันนี้ก่อนเนาะ
สี่ทุ่มสี่ทุ่มเหรอ หนูไม่อยาก ทุกคนใจเย็นๆร้อยคนนี่เยอะอยู่นะวาดหมา
เฮ้ย
ทุกคนไม่ต้องส่งหนูแล้วก็ได้ อย่าลืมแคปอันดับ ไอรีนปูฟูเฟ่ ใจเย็นไม่ใช่
This
<laughs> ค่อยๆวาดเอานะเอาสะดวกสะดวก ได้เลย ขอข้าวคำหนึ่ง เอาไปหลายคำก็ได้ ข้าวหน้าอะไรอะล่องหนได้ด้วย
แต่เค้กสุดจริง
คิดถึงนะครับ
กินเค้กไหว
คิดถึงใคร สู้กับเรื่องนะช่วงนี้ส่งหัวใจ ขอบคุณนะ เข้าไป มา ขอข้าวเม็ดหนึ่ง
แชมอยากรวย
ให้สองเม็ด
ถ้าแชมพิมพ์คำเนี้ย
ยังไม่รู้อะไรนะแต่ยืนก่อน
ถ้าใครถ้าใครแบบว่าหลุดอันดับอะไรเงี้ยหนูขอโทษด้วยนะ
พี่จริงอย่าหยอกสิ
มาลองส่งให้เลย
น้องเอาจริงซะเลยสีเขียว
หมวกแดงกับแว่นแดงเหมาะสมมาก
ผ่านมาแบบเนี้ย
เออ
ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าหนูถือแปรงทำไม ต้องรอดู เอ็ม วี
แกะสลัก
ให้ให้ให้หนึ่งคำห้องดำให้หนึ่งคำ
อะไรนะ
ดำให้หนึ่งคำ อุ้ยดูสนุกจัง อู้มาดูแบบ ยัวเยีย ยัวเยียวุ่นวาย ภาคต่อดิบกอใช่
อืม ไม่ คนละมูด
ลิ่มมากเลย
ขอหูใหม่
ขออนุญาตกลับไปวิ่ง
จริงๆไม่พูดเลยครับ ดีแล้วค่ะ ดีละ
สิ่งที่พูดมันจะไม่ได้
เดี๋ยวไลฟ์บิน
สิ่ง เดี๋ยวมันจะบิน สงครามวันเลย อีกสองนาที
ช่วยเบอร์
พอแล้ว
ใครมาดู ที ไอ เอฟ บ้าง น้องนาพรุ่งนี้สู้ๆนะ ขอบคุณนะ พรุ่งนี้ถ้าไปโรงเรียนก็สู้ๆนะ เอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้วันศุกร์ถูกแล้ว ใช่ไหมพรุ่งนี้วันศุกร์ถูกแล้ว
พรุ่งนี้วันศุกร์ ใช่
น้องนาที่แปลว่าน่ารัก เจอกันพรุ่งนี้จะกรี๊ดจนกว่าน้องนาจะได้ยินค่ะ โอ้โห เออแต่พรุ่งนี้มันไม่ร้อนนี่ใช่ไหมมันอยู่ในหอ
เหรอ
พรุ่งนี้เจอกันนะ เฮ้ย สู้กับนักเรียน สู้การตื่นเช้า ส่งกำลังใจให้น้องนานะ
นักเรียนคืออะไร
อะไรนะ อะไรนะ
สู้กันนักเรียน
อ๋อเขา
ถ่ายจนกว่าจะกินหมด
น้องนามาขายโปสเตอร์
หรือว่าเที่ยงคืน
จี อี ไหมพรุ่งนี้ เอ้า
สามสองหนึ่ง
อ๋อไม่ได้ไปเอ้ย
เมมเต็ม แมมแกลเลอรี่เต็ม
พนักงานที่นี่ปิด
โอเค หนูไปแล้วนะทุกคน เพื่อเป็นการตัดจบคุกกี้ตอนนี้พอแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะคะ
โอ้ยทำไมต้องมาวางตรงนี้ล่ะ ปราสาท ให้หนึ่งคำ
เฮ้ย
อืม บ๊ายบาย
ทุกคนจริงๆเล่นข้าว จริงๆเล่นข้าว ไปแบบดีๆดีกว่า
จริงๆไม่กิน
โอ้โอ้โอ้เอาอีกเอาอีกเอาอีกไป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  go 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 วู้ฮู้
โอ้
อิรักชัยมาสิ
พอแล้ ว
go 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 เอาอีกเอาอีกเอาอีกนี่บอกพอนี่บอกเอาอีก
พอแล้ว คนอย่าลืมมันมันมันมีงานใหญ่ มันมีงานใหญ่อยู่
เออ
มันมีของขวัญที่หนูอยากได้อยู่ค่ะ
ข้าวเล่นจริงๆคือเลยได้ค่ะ
ว้าย
เอ้ย ใจเย็นๆนะวัยรุ่น
ถ่ายแล้วพยายามกินให้หมด
ฉันกินน้ำไหมคะ
เมมเต็มได้ฉัน
อ่ะไม่ถามก่อนเพราะว่าถ้าไม่กิน
บ๊ายบาย
กินไหม
ไม่ทำไมเอาเลย
เก็บไว้ เก็บไว้จี
เรียกพนักงานได้ไหม
อี ด้วยนะครับ
อยากกินน้ำอีกครับ จริงเรียกพนักงานให้หน่อย
บ๊ายบาย
เรียกพนักงานให้หน่อย
เช็คบิลเหรอ
ขอบคุณที่เอ็นดูค่ะ
เอาน้ำ มันได้ปะได้ปะเฉยๆได้ปะ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาไม่ใช่ทำไงอ่ะ
เราทุกคน
อยากกินน้ำเปล่า
เอาน้ำผมไหม
กินเหรอ
มีกินไปละ
อุ้ยมันมีอะไรเต็มนี้เลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
พริก
พริกอ่ะ